ขอกราบน้อมวันพระนี้ เป็นวันแห่งแสงธรรม แห่งความสงบใจ ขอเชิญเทวดา พระอินทร์พระพรหม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก มาร่วมประทานพร ประสิทธิ์พรให้ข้าพเจ้า และทุกผู้ที่ได้ฟังบทสวดนี้ จงมีแต่ความร่มเย็น มั่นคงในศีล เจริญในบุญ มีโชคลาภ และความสุขทุกประการ วันพระนี้ ขอให้แสงบุญสว่างทั่วบ้าน ขอให้ใจเราผ่องใส ดุจแสงจันทร์ในคืนเพ็ญ ขอให้ทุกความปรารถนาอันดีงาม สำเร็จสมดังใจ ด้วยพลังแห่งศรัทธา และบุญแห่งธรรม
ข้าพเจ้าขอน้อมนำบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กระทำวันนี้ ทั้งบุญแห่งการสวดมนต์ภาวนา บุญแห่งการฟังธรรม การตั้งจิตให้สงบ บุญแห่งการให้ทาน รักษาศีล และทำความดี ขอจงรวมเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ โปรดหนุนชีวิตข้าพเจ้าให้พบแต่สิ่งดี ขจัดอุปสรรคและความทุกข์ออกไป ขอให้จิตใจของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา มีความสงบเย็นเป็นอารมณ์หลักในทุกลมหายใจ ให้รู้เท่าทันกิเลสตัณหา และความปรุงแต่งของใจ ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรือง การงานประสบความสำเร็จ การเงินมั่นคง ครอบครัวอบอุ่น มีความรักความเข้าใจ และข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยความเมตตา ขอให้บุญนี้ช่วยชำระเวรกรรมทั้งเก่าและใหม่ ให้ทุกเคราะห์ภัยหายไป ชีวิตพบทางสว่าง ให้โรคภัยและความทุกข์ไม่มีผลกระทบต่อข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีความแข็งแรงทั้งกายและใจ มีความเพียรในการทำความดีต่อเนื่อง มีความอดทนและมีสติอยู่เสมอ ขอให้บุญนี้เปิดทางให้ข้าพเจ้าพบมิตรแท้ ผู้เมตตาให้ความช่วยเหลือ และผู้คนให้การสนับสนุน ให้ชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จ ขอให้บุญนี้แผ่ไปสู่ทุกสรรพชีวิต ทั้งที่ใกล้และไกล ทั้งที่เห็นและไม่เห็น ขอให้ทุกดวงวิญญาณได้รับความสุข พ้นจากความทุกข์ และเข้าถึงความสงบเย็น ขอให้ทุกการกระทำของข้าพเจ้ามีผลดี ทุกคำพูดเต็มไปด้วยสติและความจริง ทุกความคิดเกิดจากเมตตาและปัญญา